ช่วงที่หมอลำได้เสร็จ
ท่านผู้ชมดูสิ
จากประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ
วัดโคกก่องนะครับ
จังสั่นจะเวลามันก็ปล่อยมาแล้วนะครับคณะกรรมการที่ผมได้แต่งตั้งไปนะครับท่านผู้ใหญ่เสรีแสงได้แต่งตั้งไปเรียบร้อยแล้ว
สวยงามทีเดียว ดูสิ
นี่เที่ยวนะครับนี่เที่ยวมาทั้งวันเลยครับเที่ยวเพื่อพื้นที่ในการจำหน่ายขายบัตรให้กับพี่น้องเราที่มาเที่ยวชมงาน
โอ้สวยงามมากเลย ดู
นะครับเที่ยวเด้อ
เขาจัดไว้ได้งาม
ระวังกับ พอในส่วนของแห่งเจ้าหลวงมือ สำหรับวันไส้นะครับผมขอความอนุเคราะห์ดี
ดูสิ
นะครับบอดีเข้ามาในพื้นที่วัดตอนนี้ก็เป็นไปได้เขาออกไปข้างนอก
ดูสิความสวยงาม สุดๆเลยจัดงานจัดพื้นที่ ได้สวยสดงดงามจริงๆบริเวณ
คณะกรรมการตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมพื้นที่เตรียมเคลียร์สถานที่เด้อ
เขาจะเริ่มจำหน่ายขายบัตรท่านผู้ชม
นะครับสุ่มประตูทั้งสามด้านนะครับสุ่มประตูทั้งสามด้านประตูฝั่งทางด้านที่ตะวันออก
เขาจะปิดประตูวัดแล้วก็จะให้ซื้อบัตร
เปิดไปหอดหาทุ่มปิด
นะครับด้าน
นะครับเรากุญแจเลยเขาจะเปิดไว้ที่สองด้านนะครับเขาจะเปิดไว้ที่สองด้าน ตอนนี้ทางทีมงานนะครับกำลังดำเนินการนะครับแอบบัญชี
ส่วนหมอลำก็กำลัง
นะครับเพื่อ
เร่งนะครับ
ให้มันเป็นสัดส่วน
กำลังเร่งจัด เร่ง ตั้งเวทีท่านผู้ชมแต่เหมือนจะแคบแล้วนะ
ขอบคุณทีมงานนะครับทีมงาน ที่นำสังกะสีนะครับมาเพิ่มเติมให้กับทางวัด นะครับแต่ว่าเป็นกติกาตามที่ว่าละ
สวยงามมากเลย
สำหรับ พอมีของเรานะครับที่ นะครับให้ความมั่นใจในคำขึ้นนี้ผมขอขอบคุณเด้อขอบคุณในไลน์นะครับที่ยังบ่ท่านได้มีบัตร
เดี๋ยวไปซื้อบัตร
บ่ท่านมีบัตรนะครับเปิดโอกาสให้ท่านได้ซื้อ นะครับ120 บาท120 บาทขาดโต
ดูสิ
นะครับที่ครับก็ไปซื้อบัตรแต่บอลำกลางมาแพง
เนี่ยเขากำลัง
นะครับนะครับ
เร่งโหหมอลำ
คุณประมุตานะครับมานะครับ
ของใจเกินร้อย
สังกะสีกำลังแอ่นอยู่
เวทีจะ สถานที่จะแคบไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
สังกะสีกำลังแอ่นอยู่บ่ยากครับเดี๋ยวผมมีงานให้ทีมงานยางเบิงนะครับ ให้ทีมงานยางเบิง นะครับถ้าเบิงมีบัตรโชว์
โอ้เร่ง
นะครับก็ขีดเลยแล้วก็เอา
ก็ดู
นะครับตาประทับไปต่ำแขนเบิง
สวยจริงๆ โอเคท่านผู้ชมเจ้าหน้าที่กำลัง
ทีมงานนะครับได้กับได้ร้านค้าด้วย
โอ้โหบริเวณก็ ไม่ถือว่าแคบหรือว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ มีสอยดาวด้วยมี FC แฟนคลับเข้ามา ปูสาดปูเสือจับจองที่นั่งกันแล้ว โอ้แคบนะ ดูเหมือนจะแคบไปหน่อยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับบริเว
1 2 1 2 ครับสำหรับร้านค้า
ณตั้งเวทีของ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยตอนนี้ก็จะเป็นสอยดาวนะครับเป็นตักไข่
นะครับของเป็นร้านที่
เป็นตักไข่พาโชค ตักไข่การกุศล20 บาทนะครับฝั่งนี้ เป็นศาลานะศาลา การประเรียน ก็กว้างพอสมควร นี่ดูครับเวทีตั้ง ก็น่าจะไม่แคบเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นในวัด พื้นที่ก็อาจจะไม่ค่อยอำนวยโอ้ยมีกล้องวงจรปิดนะครับนี่กล้องติดตั้งไว้ทุกจุดเสาเลยนะครับผม
ครับประจำนะ พี่น้องเข้าเด้อนะครับที่นั่นได้ดี เห็นโทรศัพท์รถเฮียนะครับยอด
เนี่ยครับบริเวณงาน
มัน บนโพดเนี่ย
จะเป็น
มารับได้นะครับที่
ตัก
มารับได้นะครับ
บาตรการกุศล ใช่สิตักไข่การกุศลบาทละ20 บาท
หน้ากองอำนวยการนะครับ
ดีจังนี่ครับ
รับที่เรื่องนะครับไปเก็บเงินในร้านค้าเด้อนะครับ500
หมอลำก็กำลังเร่ง จัด
บาทนะครับพร้อมกับค่าไฟอีก100 บาท
เวทีติดตั้งเวที ให้ทันต่อเวลาการแสดง
ตามที่เราตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้วที่เป็นร้านค้า
แต่ระดับมืออาชีพเขาก็ทันอยู่แล้วท่านผู้ชมเขาก็จะ
นะครับเขียนเลย นะครับ บอกว่าผู้ใหญ่ท่านให้เก็บ
ชำนิชำนาญในด้านการ
ส่วนที่เป็นรถเข็นนะครับ 300 บาทนะครับส่วนค่าตั๋วเดี๋ยวผมคุยให้เรียบร้อยแล้ว
ติดตั้งอยู่แล้วนะครับ รับประกันว่า ได้ชมกันตาม
นะครับ
ทันเวลา
ผมแจ้งทางคณะกรรมการไปเรียบร้อยแล้ว
ที่ระบุไว้อย่างแน่นอนนะครับก็ไม่เกิน 3 ทุ่มตรง
ไป กันครับผม
ตอนนี้สังเกตได้ FC แฟนคลับต่างๆก็
นะครับเข้าเป่าเคลียร์พื้นที่ นะครับส่วนที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์
มาปูสาดปูเสื่อ
นะครับส่วนที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์
โอ้หอบสาดเสื่อมาแล้วนะ
ขอความอนุเคราะห์รถมีเข้ามาในพื้นที่วัดนะครับซึ่งในด้านนอกเองก็มี
เนี่ย เมื่อคืนก็เจอ
ที่รับจอดรถ
มานี่ก็เจออีกแล้วนี่
นะครับคณะกรรมการที่
อาจารย์แมนเมื่อวานยังไป
ได้มีการมอบหมายกับเรื่อง
อะไรนะ งานกำลังปูเสื่อ
เกิดดำเนินการนะครับเกิดดำเนินการการตรวจบัตรในพี่น้องเข้า
เขาอยู่บ้านนี้บอก
งานหมอหนังสือ
<coughs> เนี่ย
นะครับที่เราขอบคุณครับที่เราขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับมาอะไรกันครับผมมา
เขามาปูเสื่อ นะครับ กำลังเร่งนะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวได้เสร็จ
ซอยได้สี่บาทครับผู้ใดที่มาเสียยาก นะครับมันใช่แง่ของสี่เป็นผู้ทำได้เลยครับ
เนี่ยกำลังเร่งเลยโหสุดยอดแล้วท่านผู้ชม
นะครับเนาะ เป็นประกันด้วย
หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับ
นะครับว่าผล ได้ เครื่องดื่มปัจจัย นะครับ
บริเวณวัดก็โอเคนะสะอาดสะอ้านก็ว่างขวางทีเดียว จัด ตั้งได้เป็นหมวดเป็นหมู่ทีเดียวนะครับล็อกแม่ค้า ก็ เขาก็จัดไว้ ให้ได้เป็นสัดเป็นส่วนดีไม่ เกะกะ ไม่ ระเกะระกะเรียงรายดูไม่เป็นหมวดเป็นระบบเขาจัดได้สวยงามนะเป็นล็อก เป็นโซนๆนะคือล็อกแม่ค้าพ่อขายฝั่งนี้ ก็ถือว่าโอเคนะผู้ชม แม่ค้าก็ไม่ได้ไปเยอะเท่าไหร่เนื่องจากช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง หลายๆสถานที่หลายๆโบนหลายๆแห่งเขามีการจัดงานกันเยอะด้วยแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ากัน งานหลายๆสถานที่ก็มีทีนี้ทางนี้ก็อาจจะแม่ค้าก็เลย ไม่ค่อยจะหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะผู้คน อาจจะไม่เยอะเนาะเนื่องจากอย่างที่บอกว่าหลายๆแห่งหลายๆบอนหลายสถานที่เขาจัด งาน ด้วยนะครับงานแต่ละหมู่บ้านแต่ละท้องถิ่น ลูกหลานเดินทางมาจาก กรุงเทพเดินทางมาจากทำงานจากต่างจังหวัดกันบ้าง ก็อาจจะมีการจัดสังสรรค์กันแต่ละที่ละบอนละแห่งกัน ก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นงานช่วงมีหลายๆสถานที่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดจัดงานตั้งเป้าหมายว่าจะได้กำไรราคาหรือว่าได้เงินค่าผ่านประตูให้สมกับ ราคาค่าจ้างมหรสพ นะครับอาจจะไม่สมหวังก็ได้นะอาจจะผิด หวังก็ได้เนื่องจากงานหลายๆแห่งเขาจัดกันทั่วๆกัน แต่ละบ้านก็จัดกันเลี้ยงฉลองกันตาม ในเทศกาลด้วยเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจเด้องานใดที่มี การจัดผ่านประตู อาจจะ ติดขัดบ้างนะครับ โอเคเนาะครับท่านผู้ชม
เกียรติมนุษย์จักรน้องสามัญใช่ด้วยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบนำบัตรออกไป
ที่นี่ คืนนี้ก็บัตรจำหน่ายในราคา120 บาทนะครับผม โอ้ประทับใจบริเวณจัดสถานที่ได้งามจริงๆสวยสวยจริงๆเนี่ยดูแม่ค้าพ่อขายก็ตั้งโซนนี้ ส่วนพ่อค้าแม่ขายนะครับ เขากำลังจะให้ ต้องออกไปซื้อบัตรแล้วเข้ามาใหม่บัตรราคา120 บาทนะครับ ก็จะปิดประตูวัด ทุกจุด แล้วก็จะเปิดไว้ประตูบางส่วนเท่านั้นเองเพื่อสำหรับ ไว้ให้ท่านผู้ชมโอ้ยมีรองเท้าด้วย มีรองเท้าด้วย โอ้รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ดูสิ
นะครับไฟฟ้ายังบ่พอ เลยนะครับทั้งสามด้านเลย
มีรองเท้ามือสองสวยๆงามๆจำหน่ายขายด้วย
เอาไปใช้หัว
สวยนะเนี่ย นะครับบรรยากาศบริเวณ รอบวัดนะครับ เขาจะปิดประตูฝั่งนี้กระมังไม่แน่ใจแล้วจะวาง ที่จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วละมั้ง ก็ขายเครื่องดื่มนะครับบริเวณ ครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นประตูเข้า แต่ น่าจะเป็นไว้จำหน่ายขายบัตรนะครับ จะ จำหน่ายขายบัตรตรงหน้าประตูทางเข้า เนี่ยครับวัดโคกก่องนะครับ
ครับ สวัสดีครับบอกนะครับ
จะปิด บางประตูแล้วก็จะเปิดบางประตูประตูฝั่งนี้
ไป
สำหรับขายบัตรใช่ไหมครับผมอ๋อแล้วก็ปิดตรง อ๋อปิดสองฝั่งเนาะดีจังเลยจัดงานแบบมีวัดเป็นกำแพงเลยเนาะไม่ต้องล้อมสังกะสีเลยเนาะ
คน
อ๋อดีจังเลย
ผมผิด
เขาไม่ต้องล้อมสังกะสีนะผู้ชมเนื่องจากวัดมีกำแพงตลอด
แผงมันนะครับผมสิซื้อบัตรแล้ว ผมสิมีตาปั๊ม
ครับ
ตีตานะครับตรงแผง
มีกำแพงตลอด
ผมบ่เห็นนี่ผมหาใหม่เลยนะครับ
มีกล้องวงจรปิด ด้วยนะครับเนี่ยกล้องวงจรปิด
บ่แต่สิซื้อแล้ว บ่ว่าเป็นคนเขามาเลยผม บ่ต้องนะครับ
<coughs> เขาปิดประตู
อาจารย์นี่ก็คนที่เป็นคนที่เราว่าได้ขายบัตรเขาไม่อยู่นะครับ
อ๋อดีจังเลย ให้ผู้ชมเข้าช่องนี้ได้เลย <coughs> ครับ เนี่ย
อารมณ์ที่ได้
เข้าตรงนี้ได้เลย
ไปเรื่อย
อ๋อ
เที่ยวนะครับที่
ออกได้เลยครับออกได้อย่างสะดวกสบาย
นะครับ
ออกได้ไหมครับ
เป็นพระเจ้าขอให้
ระวังนะลูก โอเค เป็นประตูที่ออกได้ตรงนี้ ครับ
จาก
โอเค เนี่ย ประตูเข้าออกส่วนนี้นะครับได้เลย ดีเหมือนกันนะครับ
แล้วจะออกได้ปะนี่
เดี๋ยวทางนี้ครับ
แล้วแต่จะปีน
<laughs> ครับออกด้านนี้ปิดประตูตรงนี้ออกตรงนู้น สุดยอดเลยวัดเขามีประตูกำแพง ไม่ต้องรั้วล้อมสังกะสีนะครับ สวยงามมากเลยบริเวณงานวัด จัดได้สวยๆจริงๆโดยเฉพาะ เนี่ยประดับตกแต่ง สวยงาม นะครับ โอเคท่านผู้ชมงั้นก็คงจะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ